สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ สวัสดีพี่น้อง FC เหมาเครื่องบินทุกคนนะ คลิปนี้ผมก็มาเริ่มถอดรถเกี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากเกลียวนี่ก่อนเลยนะครับ ผมจะเอาไปพันใหม่นะ ทำเป็นเกลียวดันนะครับ อันนี้ก็ดันอยู่ แต่ว่ามันถี่ไปครับ ดูเนี่ย หลายรอบเกินครับ เดี๋ยวเอาไปให้เขาพันให้ใหม่นะครับ ก็ประกาศหาในกลุ่มนะครับ ช่างที่รับทำเกลียวดันนะ ก็มีหลายเจ้านะครับที่ทักเข้ามา ตอนนี้ผมก็ตัดสินใจได้แล้วครับ ว่าจะไปที่ร้านไหน เป็นโรงกลึงนะครับ อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะ ชื่อโรงกลึงสิทธิ์เจริญยนต์นะครับ อยู่อำเภอสุวรรณภูมินะ ก็ขอบคุณช่างทุกท่านนะครับที่ทักเข้ามานะครับ ป๋ากมลก็โทรมาให้คำปรึกษาดีมากเลยนะครับ บอกว่าให้เลือกเป็นเลสนะครับ ให้เอาเป็นเนี่ยไอตัวแผ่นเกลียวนะครับ เป็นเลสนะ เป็นเลสหนานะครับ ของเดิมติดศูนย์มามันจะเป็นเลสบางนะครับ เนี่ยแผ่นเลสบาง แล้วก็เขาจะใช้เป็นเลสนะ เลสสามเหลี่ยมยัน ยันเยอะมากนะครับ เนี่ย ยันทุกจุดเลย ป๋ากมลบอกว่ามันเกะกะนะครับ ถ้าเราเลือกไอ้ใบเกลียวหนา มันไม่ต้องยันแบบนี้นะครับ แบบนี้มันไม่จำเป็นต้องยันนะ อันนี้ติดรถมามันเป็นตัวบางนะครับ เดี๋ยวจะถอดไปที่ร้อยเอ็ดนะ ได้เป็นใบเกลียวเลสนะครับ หนา 3 มิล โทรคุยกับช่างเรียบร้อยแล้วครับ ก็ถอดเสร็จก็ยกไปเลยนะครับ นะ ใบเก่าเขาก็จะเลาะให้นะ แต่ถ้าเราเลาะไปเองนะครับ ก็จะประหยัดลงไปอีกนะครับ เนี่ยถ้าเราขยันเลาะนะ เลาะใบเก่าออก เอาไปแต่ไอเนี่ยตัวกลมๆนี่นะ ช่างเขาลดให้อีกนะ ถ้าเราเลาะไปเอง ถ้าเราเลาะไปเองก็ ช่างบอกว่าจะลดให้อีกนะครับ บางอู่ก็บอกว่าเป็นแบบเนี่ยแผ่นเหล็กดีกว่านะ แผ่นเกลียวเหล็ก มันจะได้เป็นตัวหนาครับ เรทราคามันจะสูงนะครับ ถ้าใช้แบบเกลียวเหล็กมันก็จะความหนามันได้นะครับ แล้วเราก็ค่อยเสริมแบบเนี่ยแบบเลสเอา แต่ผมชอบแบบเลสมากกว่านะครับ มันน่าจะจบกว่านะ น่าจะใช้งานได้ยาวกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แบบเหล็กก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันได้เหล็กหนานะครับ เวลาเราใช้มันก็ไม่กินไม่ถึงเหล็กนะครับ มันกินแค่ยังไม่หมดตัวเสริมดีก็เปลี่ยนแล้วครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะ ตอนนี้ก็ถอดได้ข้างหนึ่งแล้วครับ เนี่ยเปิดฝาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปถอดสเตอร์ฝั่งนู้นออกก็ดึงออกได้เลยครับ ดูฝาข้าง อันนี้น่าจะต้องซื้อมาใส่ใหม่ครับ เนี่ย อันนี้เขาทำมาขี้เหร่มากเลย เนี่ย แต่ว่าท่อนนี้ยังดีอยู่ครับ อันนี้ยังสวยอยู่ ท่อนหลัง รุ่นนี้มันจะมีสามท่อนนะครับ อันนี้เป็นท่อนหลัง แล้วก็จะมีท่อนกลาง ท่อนปลาย อันนี้ยังสวยอยู่ อีกสองท่อนหน้าเดี๋ยวซื้อใหม่เลย สั่งจากศูนย์นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่สวยเหมือนกันครับ เนี่ย ไม่สวยเลยครับ มันหักมันปะมานะครับ อันนี้ก็เชื่อม ปกติตัวนี้เขาจะยึดน็อตนี่ครับ นี่มันอาจจะรวมหรืออะไรนะ เขาเชื่อมมาเลยครับ ตรงนี้ก็มีแตกครับ เนี่ย ฝาตัวนี้ครับ ฝั่งนี้น่าจะได้สั่งใหม่นะ สั่งทั้งชุดเลย เนี่ยสามท่อนครับ อันนี้ท่อนหลัง ท่อนกลาง แล้วก็ท่อนปลายนะครับ แล้วก็หนวดกุ้งก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ก็ไล่ทำไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนช่วยครับ ไอ้แชมป์มาสิ้นเดือนนะ ทำรอแชมป์นะครับ แชมป์มาก็จะให้ปลดโซ่ นี่ปลดโซ่สองข้างแล้วก็ปลดโรลเลอร์ออกให้หมดเลย ดูว่าตัวไหนมันใช้ได้นะครับ จะเอาโรลเลอร์ไปใส่ฝั่งขวานะครับ ตัวเก่า ฝั่งซ้ายนี่จะลงของใหม่ทั้งหมดเลย